ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ FC ที่รักในการหาอยู่หากินทุกท่าน วันนี้ก็พบกับเซียนร้อยป่ากลางป่าเลยนะครับผมนี่ ก็มาลงป่าแรกพี่น้องตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ออกแล้วครับผม เห็นอากาศขมุกขมัวเนาะ แต่ก็อยู่บ้านครับผมอยู่ไม่ถูกไม่รู้จะ ยังไงแบบไหน อันนี้ก็มาลงป่าแรกก็มาเจอหนึ่งรังแล้วครับผม มารังอย่างใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่กว่าที่เซียนร้อยป่าไปเอาอยู่ บ้านตะขบเนาะ เขตอำเภอปักธงชัยนะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปดูรังกันดีกว่าครับผมว่าใหญ่ขนาดไหนไป นี่ เซียนร้อยป่าก็ เดินมาได้แป๊บหนึ่งแล้วก็มานั่งทำครบแล้วครับผม เหลือแต่ว่าห่อใบไม้สดเนาะ อันนี้ก็จะได้เป็นกิ่งไม้แห้งแหละพี่น้องเพราะฝนตกเนาะ หา ใบไม้แห้งไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูรังมาชมรังกันดีกว่าผม แล้วมาทึ่งในความใหญ่โอ้โห เมตรกว่าแน่นอนพี่น้อง เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับผม เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับผมนี่ ว้าอย่างใหญ่พี่น้องเลย เมตรกว่าแน่นอนครับผมนี่ แต่ไม่รู้ว่าแถวบ้านเซียนร้อยป่าน้ำจะเหมือนเขตปักธงชัยหรือเปล่านะพี่น้อง แต่รู้ว่าแบบใหญ่จริงๆครับผมรังนี่ สุดยอดเลยครับผมประมาณนี้เลยครับผมปีนง่ายๆด้วยพี่น้อง กิ่งก้านสาขาเขาอื้อเลยครับผม กับประมาณนี้เลยครับผมนี่ ต้นข้างหน้านี่เลย ครับผมเดี๋ยวยังไง เซียนร้อยป่าขอทำครบก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งติดรังเลยครับผมมาลุ้นน้ำลุ้นรังว่าจะเป็นแบบไหนจะดีเหมือนเขตปักธงชัยหรือเปล่า เดี๋ยวลุยกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็ทำครบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งติดรังนะพี่น้อง ตอนนี้เหมือนกับเซียนร้อยป่าจะตีผึ้งแข่งฝนแล้วพี่น้อง ขมุกขมัวไม่มีแดดไม่มีแสงเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราลุยกันดีกว่าครับผมไป ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงรังวันที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้โห ไม่รู้จะเป็นยังไงรู้แต่ว่ารังแก่นี่แหละครับผม แก่มากเลย แต่ไม่รู้ว่าหัวน้ำจะเป็นยังไงแบบไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม เป็นไงเนาะโอ้ยหัวน้ำลามคอนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูครับผมนี่ หัวน้องพี่น้องเอ้ย ว้าวหัวน้ำลามคอนครับผม ว้าวอย่างคักนู่น ยาวไปถึงนู่นเลยครับผม โอ้สุดยอดสุดยอดแจ๋วเลยครับผม แต่ล้างไม่ได้เลยนะพี่น้องแต่เซียนร้อยป่าก็ต้องตัดออกเหมือนเดิมครับผม เพราะว่าเขายาวตลอดแนวเลยเนาะ แหมอยู่มานงมานานไม่มีคนมาหาแล้วมั้งเดี๋ยวพี่น้องเลย ประมาณนี้เลยครับผมโอ้ย ดูความสวยครับผม เต็มเต็ม โอ้สุดยอดครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องตัดกันดีกว่าพี่น้อง อ่ะครับผม เต็มเต็มเลยครับหัวน้ำลามคอน แจ๋วสวยๆเลยครับผมตั้งกล้องตัดกันเลยพี่น้อง เอาครับผมมุมกล้องได้ประมาณนี้แหละพี่น้องอ่ะ อาจจะเห็นแค่ช่วงนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาตัดกันดีกว่าครับผมถุงใหม่พี่น้อง โอ้สุดยอดครับผม เตรียมมาเลยครับ2 ถุง อันนี้เซียนเลยป่าคิดว่าน่าจะ ต้องปาดหมดครับผมเพราะว่าหัวน้ำลามโคนเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องปาดหมดครับผมตอนไว้ไม่ได้พี่น้อง เรามาปาดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเกสรกันพี่น้อง เกสรเป็นยังไงครับผม เกสรก็จะประมาณนี้เลยครับผม เอาไว้ก่อน นี่เซียนเลยป่าก็โดนไปดอกนึงแล้วครับหนุ่มยังไม่ได้แกะลายออกเลยนี่ เดี๋ยวคงต้องปาดล้างออกแล้วพี่น้อง คงต้องปาดล้างออกนะจ๊ะ เอาไว้ไม่ได้ครับ หนึ่งแผ่นครับผม แผ่นที่สองพี่น้อง น่าจะได้ไว้แค่มุมนี้แหละครับผมนี่ ที่ในกล้องไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวเรามาตัดน้ำกันครับผม เจียมๆสวยๆเลยลามคอนครับผม อยู่มานานแล้วพี่น้องเอ้ย น่าจะแบบโอ้โหจนแบบ ไม่มีใครมาเห็นสักทีนะครับผม หนึ่งก้อนได้แล้วครับผม แล้วก้อนที่สอง ตลอดแนวครับผม ปั๊บโอ้ ยอด ก้อนที่สามครับผม โอ้ไม่ได้ขึ้นคอมคอนยากพี่น้อง โอ้ยลุงนี้ขึ้นคอมคอนดีกว่าครับผม อ้าวโอ้ตัวลงไปเต็มเลยพี่น้องเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราไป เลือกออกคันออกกันเลยครับผม นี่โอ้ มาช่ำๆถุงใหญ่ๆเลยครับผม โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ป่าแรกก็รังแรกครับผม เกสร ก็จะเป็นส่วนที่ เซียนร้อยป่าทิ้งไว้เนาะ สักเผื่อเขาจะอยู่เนาะ อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงครับผม ก็เหลือไว้เยอะอยู่พอสมควรครับผม ประมาณนี้แหละครับผม โอเคครับเสร็จสิ้นภารกิจ เดี๋ยวเจอกันด้านล่างเลยครับผมไปพี่น้อง ครับผมตอนนี้ก็ลงต้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ปลอดภัยดีครับผม แม่เอาผึ้ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยพี่น้อง ผึ้งมีกี่ตัวนี่ รอรับเซียนร้อยป่านี่ถ้ามีเป็นล้านก็อย่ารอรับเป็นล้านนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าวันนี้เขาอากาศขมุกขมัวเนาะ เขาก็ไม่ออกหากินครับผมก็อยู่ครบทุกตัวตนนั่นแหละพี่น้อง เซียนร้อยป่าก็ โดนไปหนึ่งแม่ครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูผลงานดีกว่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นรังนะพี่น้อง ก็จะเป็นรังแก่ครับผม เดี๋ยวเซียนร้อยป่าจะตัดเลือกดูเนาะว่า อันไหนที่ว่าจะพอเอาไปทำลาบได้ครับผม ถ้าจะนั่นไปก็เสียดายเนาะเราเอาลงมาแล้วครับผมแต่ถ้าว่าไม่ตัดก็ไม่ได้ครับผม เพราะว่าเขาหัวน้ำลำคอนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเกสรนะพี่น้องไม่มีหรอกมั้งเซียนร้อยป่าไม่น่าเอาไปแล้วครับผมนี่เกสรครับผม ทิ้งไปครับผม เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันครับผม โอ้สุดยอดสุดยอดแหม เท่ากันก็ที่ว่าไป ปักวันนั้นเลยนะพี่น้อง หัวน้ำสีเดียวกันเข้มๆเลยครับผมนี่ โอ้โหสุดยอดเลยครับผม น้ำโอ้โห แต่ตัวก็ เต็มแล้วพี่น้องไม่เป็นไรครับผมไม่มีปัญหาเพราะว่าช่วงที่ว่าเซียนร้อยป่าคันหรือกองครับผมยังไงก็ต้อง เอาตัวออก ก่อนอยู่แล้วครับผม เพื่อความสะอาดเนาะ แล้วก็จะทำให้น้ำผึ้งเขาไม่เสียง่ายครับผม เดี๋ยวเซียนร้อยป่าจะเอาผึ้งมาเก็บไว้ที่รถก่อนนะพี่น้องเพราะว่าพอจอดรถเดินเข้าไปก็เจอเลย เดี๋ยวเราเอาลังมาเก็บเอาหัวน้ำมาเก็บเดี๋ยวเราเดินลุยกันต่อดีกว่าผมเพื่อจะมีลังเพิ่มครับผมไป ครับผม โอ้เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วพี่น้อง ยังไม่เห็นรังเพิ่มเลยครับผม เดี๋ยวให้ดูสภาพ ป่าที่ว่าเซียนร้อยป่าเดินเลาะหาเนาะ น่ามีจริงๆเลยครับผม พี่น้อง เป็นป่าประมาณนี้เลยครับผมนี่ด้านล่างก็จะแบบรกๆหน่อยเนาะ นี่ผึ้งน่าอยู่มากๆเลยครับผม แต่ก็ยังไม่เห็นรังเลยพี่น้อง ป่านี้เซียนร้อยป่าเคยมาเอาครั้งหนึ่งแล้วเนาะได้ไปรังหนึ่งครับผม นี่ก็มารอบที่สอง ก็ยังดีมาได้รังเมื่อกี้เนาะ นี่ก็เลยเลาะเดินดูเรื่อยๆครับผมเนี่ยน่ามีจริงๆเลยครับผมนี่ เนี่ย ไม่อยู่เฉย ก็จะลุกๆหน่อยนะครับ นี่ ประมาณนี้แล้วครับผมสภาพไม้ที่เดินหาเนาะ ด้านล่างก็จะลุกๆหน่อย <laughs> ผึ้งเขาหน้ามาแอบดูครับผมแอบอยู่ครับผมเพราะว่า หมู่บ้านนี้เป็นไอ้คล้ายๆแบบยังไงอะพี่น้อง ก็เหลือป่าอยู่หย่อมนี้แล้วครับผมหย่อมสุดท้ายแล้ว ตรงอื่นก็เป็นแบบว่าต้นไม้แบบห่างๆนะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะมาเกือบ ได้มั้งจาก20 ไร่อะพี่น้อง คือป่าอยู่แค่ป่านี้ป่าเดียวป่าสุดท้ายครับผม ผึ้งเขาน่าจะมาอยู่แบบว่ามากกว่าหนึ่งรังครับผม เอาโอเค เดี๋ยวเดินต่อครับผม ถ้ามีรังยังไงเดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ดูครับผมไป ครับพี่น้องปิดคลิปสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้แหละครับผม เพราะว่าเซียนร้อยป่าก็เดินเลาะ หาจนทั่วแล้วเนาะก็ไม่เห็นรังเพิ่มครับผมก็น่าจะได้มีผลงานมาฝากพี่ๆน้องอยู่แค่แต้มเดียวนี่แหละครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็ฝน เมฆฝนเริ่มจะมาแล้วครับผม ถ้าเซียนร้อยป่าไม่รีบออกป่าออกโคกเดี๋ยวจะออกไม่ได้ครับผม อย่างน้อยวันนี้ก็ยังดีนะครับผมมีผลงานมาฝากพี่ๆน้องๆหนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันดีกว่าครับผมครับผมผลงานก็ประมาณนี้อันนี้เป็นหัวน้ำพี่น้องได้อยู่ครับผมนี่3 โล 4 โลไม่ขาดครับผม หนักอึกเลยพี่น้องเอ้ยนี่สีเข้มเลยครับผมนี่ สีน้ำก็จะออกไปทางแถวเขตปักที่ว่าเซียนร้อยป่าไปเอาคลิปที่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นราง มันก็จำเป็นเนาะพี่น้องเพราะว่าหัวน้ำเขาลามคอนครับผมเซียนร้อยป่าก็เลยจำเป็นต้อง ตัดรังบริเวณนี้มาเนาะถึงเขาจะแก่เราก็ต้องตัดครับผมไม่งั้นก็กรีดหัวน้ำไม่ได้ ผลงานสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับผมนี่ รวมๆ เดี๋ยวต่อไปนะพี่น้องนี่ ก็จะเป็น ดอกข้าวโพด แต่บางพื้นที่นี่ต้นใหญ่เป็นดอกเป็นอะไรแล้วนะพี่น้อง บางที่ก็จะต้นประมาณนี้แหละเพราะว่าเขาปลูกไว้พร้อมกันเนาะ เมื่อกี้นี้เซียนร้อยป่าสังเกตดูแล้วไม่มีตัวออกหาอยู่หากินเลยครับผม ก็ด้วยที่ว่าเนาะดูบรรยากาศพี่น้องเมฆฝน <laughs> อึมครึมเลยครับผมอยู่ต่อไม่ได้แล้วพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละครับผมผลงานสำหรับวันนี้เนาะยังไงเซียนร้อยป่าก็ ไม่มีอะไรมากครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง เราคอยติดตามครับผมว่าคลิปต่อไปเซียนร้อยป่า จะพาไปเที่ยวป่าเที่ยวโคกไหนหาอยู่หากินอะไร สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง